มาแล้วครับกับโปรโมชั่นที่ทุกคนรอคอยครับ เนื่องจากว่าพอผมได้ทราบข่าวต้องรีบนำมาแจ้งทุกคนทันทีเลย เราจะฉลองครบรอบ 5 ปีครับ กับสินค้าตัวแรกของบริษัทเรา นั่นก็คือ Boom Collagen Plus นั่นเองครับ นี่คือสินค้าที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของบริษัท The Icon Group เลยครับ ฟังให้ดีนะครับสำหรับคนที่มียอดสั่งซื้อสินค้า Boom Collagen Plus 525 ชิ้นขึ้นไปหรือเทียบเท่าระดับ dealer นะครับในเดือนนี้ครับนั่นก็คือทำโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2566 ครับ คุณจะได้รับไปเลยครับ สิทธิในการได้กำไรเพิ่มเติมครับ อีกชิ้นละ 5 บาทสำหรับทุกๆ กล่องครับที่ Boom Collagen Plus ขายได้ ตลอดอายุสัญญาการเป็น partner กับบริษัท The Icon Group ครับ ซึ่งบริษัท The Icon Group ครับจะคำนวณครับทุกๆ กล่องที่ Boom Collagen Plus ขายได้ครับ นับตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมปี 2566 ไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคมปี 2567 ครับ เราจะคูณด้วย 5 บาทครับ แล้วหารด้วยคนที่ทำเงื่อนไขครบตามจำนวนของโปรโมชั่นในเดือนนี้นั่นเองครับ และเราจะแจกจ่ายกำไรนะครับในทุกๆ ปีวันที่ 5 สิงหาคมนั่นเองนะครับสำหรับปีนี้เราก็จะแจกวันที่ 5 สิงหาคม ปี 2567 ครับ ครบ 1 ปีแจก 1 ครั้ง ใน condition เดียวครับ คือต้องมียอดสั่งซื้อสินค้า 1 ชิ้น ในระบบนะฮะในทุกๆ ปี นี่ฮะคุณทำแค่นี้เอง นี่เป็นสิทธิพิเศษที่คุณจะได้ในเดือนนี้ และผมเชื่อว่าพิเศษที่สุดในปีนี้ด้วยครับ ย้ำอีกหนึ่งครั้งครับ ฉลองครบรอบ 5 ปีกับ Boom Collagen Plus ครับ สินค้าที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่งของบริษัท The Icon Group ครับกำไรเพิ่มเติมอีกชิ้นละ 5 บาท จะเป็นของคุณตลอดอายุการเป็น partner เลย ร่วมโปรโมชั่นนี้ไปกับเราเติบโตไปพร้อมกันครับ ผู้ที่สนใจสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายระดับ dealer โปรดศึกษาข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจสมัคร หากมีข้อสงสัยสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ Icon Help ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 025991999 หรือ Line @iconhelp.